แป๊บนึงนะ เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' เหมือนเดิม เราจะมาปะทะกับ week ที่2ใหม่นะ ได้แพ้ week ที่2ไป จะลองใช้วิธีเดิมมาใส่ดู ก็คือ week ที่2ไอ้สปุกเกอร์มันนั่นแหละ นะผมสู้ไม่ได้เลยอ่ะ เราจะลองใช้ปุ่มเดียวมาสู้บ้าง
Left, right,
ชาวปุ่มเดียว <laughs> หลังจากที่ผมได้รู้ว่าการทำปุ่มเดียวทำยังไง
left, right.
ผมก็เลยชอบ
That's how you do it. Up,
ชึบ
down,
ชึบ
up,
ชึ
down.
บ ชึบ
That's how you do it.
ทำไมบอยเฟนหรอบัตร
Left, down, right.
ตอรี่โหมดผมจำได้ว่าผมเล่นอยู่มออาร์ม3วิที่4ผมผ่านไม่ได้แล้วก็วิที่2ผมจะมาแก้มือที่วิที่2ใหม่หมด
Down, down, down.
easy ก่อน แล้วค่อยไปโหมดอื่นๆโหมด easy กันเลย เพราะตอนผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกเกมน่ะ หลังจากที่ผมได้ปุ่มเดียวมาผมก็ชอบมากเพราะมันเล่นง่ายทำได้ง่าย อะไรวะ ใครส่งอะไรมาวะเนี่ยโคตรเยอะเลย ลงคลิปพร้อมกันอย่างเยอะเลย
3, 2, 1.
เนี่ยปุ่มเดียววิเศษมาก ปุ่มวิเศษสุดจะเอฟเวอร์ พอเล่นได้ ก็เล่นได้ มันไม่ได้ยากอะไร คือผมผ่านไอ้ที่ไอ้ เพี้ยนนั้นอะเล่นไม่ได้เลย ชื่อมันน่าจะเชื่ออะไรของมันนะ เปิดผ้าดีผ่านได้อยู่ อะไรหรอ มันคืออะไรอ่ะแม่
มะกอก
มะกอก กินมันดิบๆอ่ะ โอเคก็เล่นง่ายกว่าเดิมแฮะ เล่นง่ายง่ายมาก แล้วผมรู้ว่ามันต้องมีเฟส2โอ้ยฟ้าผ่าดูดิทำน่ากลัวเหมือนกันเลยอ่ะดูสินี่เหงื่อไหลนี่เอ้ยเหมือนยี่ๆอ่ะ เหงื่อไหลสองหยดเลยแล้วก็ท่ายิ้ม ที่สุดไปแล้วก็ตาแบบใหม่สปุกกี้มันก็ กำลังเต้นอยู่เหมือนเดิมท่าเหมือนเดิม ไอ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  ไอ มันต้องยากแน่ๆเลยทุกคนทุกคน เป็นเพลงที่ผมชอบ โอเค ปุ่มเดียวนี่มันช่างเทพจริงๆ โคตรเกรียนปุ่มเดียว โปรปุ่มเดียวมันไม่ได้โปรหรอกมันคือวิธีการเลย นี่คือวิธีใหม่ปุ่มเดียวปุ่มเดียวอย่างเกรียนนะทุกคน ปุ่มเดียวเกรียนจริง ปุ่มเดียวอ่ะโคตรเกรียนจะบอกให้ เกรียนจริง เกรียนเกิน ไม่มีอะไรผมจะฆ่า ฆ่าแค่บางตัวเอง <laughs> กดไม่โดนตัวสุดท้ายเฉย เอ้าทำไมสั้นกว่าเพลงแรกวะ เป็ด ทำไมมัน ช้ากว่าเพลงมันเร็วกว่าเพลงแรกวะเพลงแรกยังนานกว่าเยอะเลยนี่ก็จบเร็วเกิน ท่านผู้ชมผมเจอเลมอนเดมอนอะ ปกติมันจะต้องไปอยู่ที่5ไม่ใช่ หลังจากที่เราสู้เสร็จ เนี่ยมันเกิดการผิดพลาดเลยหรือเปล่า ผมจำได้นะเพลงนี้มันเป็นเพลงลับอยู่ในแค่ใช้ได้แค่คืนเดียวเท่านั้น ทำไมมันถึงมาอยู่ใน story mode จริงๆผมเลือก story mode ท่านผู้ชม ย้อนกลับไปดูได้เลยเมื่อกี้อ่ะโอ้โห คือผมเลือก story mode จริงๆเว้ยท่านผู้ชมลองไปดู ผมจำได้อยู่ อ๋อใช่ตัวแท้มันจะมีเว้ยแต่ว่าตัว demo มันจะไม่เป็นแบบนี้เว้ย จำได้นะตัว demo จะไม่ได้เป็นแบบนี้ ตัว demo จะเป็น2เพลงแล้วก็ตัวเต็มก็คือ Lemon Demon ก็คือ week 2มันจะมีแค่2เพลงเว้ย แต่ว่าตัวเต็มก็คือ Lemon Demon จะมาแค่2 แบบ2 week เองก็คือ week 5กับ week 2แล้วก็ week 5กับ week 2แค่นั้นแหละ2 week นะ อันนี้ผมจำได้ก็มีอยู่ประมาณเนี้ย แต่ปุ่มเดียวเกรียนจริง ถ้าใครอยากดูตามก็ไปดูได้เลยผมลงไปแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ผมก็ทำให้ดูแล้วด้วย ที่ผมไม่บอกว่าทำยังไงเพราะผมลงไปไง ถ้าใครอยากดูก็โหลดเอาเองแล้วกัน ผมเคยสอนเป็นโหลดละ เอา ทำไมมันง่าย ง่ายเกินไปวะ
You're just a little snack.
เอาเดี๋ยวก็เปลี่ยนอารมณ์เนาะ Lemon Demon เปลี่ยนอารมณ์บ่อยเกิน Lemon Demon นี่เปลี่ยนอารมณ์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยนหลายอารมณ์เลย
And then I'm gonna tear your eyes out.
ทำไม
And then I'll boil your girlfriend.
แกฮะ
Kill, cut 'em up, stuff 'em like a dynamite.
ทำไม Lemon Demon ง่ายเกิน
Give you guys a little break, but I'm not
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่ ทำไมนานจังวะ เมื่อไหร่จะจบกันเนี่ยวันนี้กดจนเมื่อยมือละ ไอ้เรื่องผมแก้ตัวได้สักทีนะ ไป week ที่5กันเลยดีกว่าเพราะมันมีจริงๆเว้ยเราเล่นผ่าน week ที่3ไปแล้วนะแต่ว่าผมลบแล้วโหลดใหม่ไง โอเคเราก็มาต่อกันที่ week 4ผมจำได้ไป ลุยเลย week ที่4เอาให้จบไปเลย เราอยากเปลี่ยนโหมดบ้านจัง เราจะโหมด easy เดี๋ยวพอจบซีซั่นแรกก็จะเป็นแต่ easy ก่อนแล้วก็ซีซั่น2ก็จะเป็น normal แล้วก็ซีซั่น3จะเป็น hard ไปเลย จริงเพราะอยู่ ผมเก็บมาแล้ว มันจะได้ของ เพราะผมชอบเล่นบน จริงๆผมไม่ต้องใช้แบบนี้ผมก็ผ่านได้นะ เรามาชาร์จกันหน่อย แม่ยายดีกว่า การที่เราสู้กับพ่อตากับแม่ตาก็สู้กับแม่ยายแล้ว ง่ายจริง โอ้ยผมเงียบแม่ไม่ได้หรอก ขี้เกียจพูดแล้วเนี่ย พูดเลยเมื่อยไป ท่านผู้ชมเห็นไหม มันมีคนแสดงว่าเรายืนอยู่บนรถเขาดูสิเรายืนอยู่บนรถเจ้าพวกเนี้ย สิ ทำไม รถว่าแต่ทำไมพวกทำไม แล้วเดี๋ยวเราอยู่บน อยู่บนเรือแล้วทำไม girlfriend ถึงเอาลำโพงขึ้นมาได้วะเนี่ยโคตรโกง รถเก่าขึ้นมาได้วัด โอ้โห โอ้ มันจะง่ายมากนะดู โอเคง่าย ทำไมกดแล้วมันไม่โดนนะ คือยาอะไรไม่รู้เนี่ย แม่แตะแม่ยายก็ยาก โอ้คันหัว ก็พอเล่นได้ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม มาเพลง4กันบ้างดีกว่าเนาะ แม่ยายเร็วเด้ แม่ยายติดบั๊ก <laughs> โอ้ย แม่ยายติดบั๊กครับเนี่ย เฮ้ยเติบโตหรอโฆษณานี่อีกแล้วนะเนี่ย โอ้ my god แต่ทำไมมันช้างี้เนี่ย ตัดต่ออีกแล้วเหรอ ตามมาครับ ง่าย ชอบเร็วๆอย่างเงี้ยครับ เอาไปฝั่งมันลากยาวดีกว่าเหรอวะ ก็พอเล่นได้ คือง่ายมากเลยบอกให้ พอมีไอ้ ปุ่มเดียวแล้วโกง ยากง่ายจริง ปูบาปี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  ง่ายโคตร โคตรง่ายนี่หว่าฮ่าฮ่า ชืบปึ๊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 บโอ้โห หมดเกิน โอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้ ไม่ได้เนี่ยขนาดปุ่มเดียวยังเกือบเอาไม่อยู่อะคิดดูท่านผู้ชมปุ่มเดียวเกือบเอาไม่อยู่เมื่อกี้ ทำไมฝั่งนั้นเยอะแล้วเยอะกว่าเราวะ น่าจุงเบอร์แย่แย่ โคตรง่ายเลยดีกว่า เดี๋ยว week ที่5กับ week ที่6เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน Goodbye ทุกคน